ไฟคลอก Xiaomi SU เจ็ด Ultra หลังชนเกาะกลางในเฉิงตู ชาวบ้านช่วยแต่ไม่สำเร็จ กลางดึกที่เมืองเฉิงตูประเทศจีน รถยนต์ไฟฟ้า Xiaomi SU เจ็ด Ultra พุ่งชนเกาะกลาง ก่อนจะเกิดไฟลุกท่วมทั้งคัน คลิปที่ถูกแชร์ทั่วโซเชียล เผยภาพพลเมืองดีหลายคน รีบจอดรถเข้าช่วย พยายามทุบกระจก แต่ไม่แตก ใช้ถังดับเพลิงฉีด แต่ไฟลุกแรงจนเข้าไม่ถึงตัวคนขับ ขณะเดียวกัน มีรายงานจากชาวเน็ตบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่าประตูรถอาจถูกล็อก ทำให้ไม่สามารถช่วยผู้ขับขี่ออกมาได้ จนถึงตอนนี้ทั้งเจ้าหน้าที่เฉิงตู และเสี่ยวมี่ออโต้ยังไม่ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ เหตุการณ์อยู่ระหว่างการสอบสวน แต่เหตุนี้ทำให้เกิดคำถามอีกครั้ง ทำไมรถไฟฟ้าถึงเกิดไฟไหม้ได้บ่อยกว่ารถที่ใช้เครื่องยนต์ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน แม้ทรงพลัง แต่ไวต่อความร้อนและแรงกระแทก ถ้าเกิดความเสียหาย ไฟสามารถปะทุได้ภายในไม่กี่วินาที เมื่อเทคโนโลยีในรถยุคใหม่ซับซ้อนขึ้นทุกวัน คำถามคือ เราจะปลอดภัยแค่ไหน และเทคโนโลยีที่ล้ำเกินไป จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเสี่ยงขึ้นหรือไม่